แว่นท็อปเจริญ นำโดยนายนพศักดิ์ตรีพรชัยศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทร่วมเจริญพัฒนาจำกัดมหาชน เดินหน้าสนับสนุนอย่างต่อเนื่องกับนโยบายการจ้างงานและสร้างอาชีพให้ผู้พิการ มีพื้นที่ในสังคมการทำงาน โดยเปิดโอกาสให้พนักงานผู้พิการได้แสดงศักยภาพตามความถนัดของตนเอง พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและขับเคลื่อนองค์กร เพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์ ผู้นำการบริการด้านสายตาที่เชี่ยวชาญครบวงจร พร้อมให้การดูแลที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนในอาเซียน โดยแว่นท็อปเจริญได้ดำเนินควบคู่ไปพร้อมกับเจตนารมณ์ขององค์กร ที่ต้องการมองเห็นทุกคนในสังคมไทย มีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกมิติ กลุ่มผู้พิการจึงเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญ ที่องค์กรพร้อมให้การส่งเสริมและสนับสนุน ให้มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง สามารถพึ่งพาตนเอง และดูแลครอบครัวได้อย่างยั่งยืน